ฮัลโหล ตอนนี้เด็กๆนะคะ ก็พึบพับเข้ามาอยู่ใน Warzone อีกแล้ว เดี๋ยวเด็กๆจะมาเตรียมตัวซ้อมแข่งกิจกรรม 757 ที่จะจัดแข่งครั้งแรกนะคะ วันที่ 30 ที่จะถึงนี้ ทีมเด็กๆนะ ชื่อว่าทีมพลังป๊อกกี้นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทีมพลังป๊อกกี้ด้วยนะ
กันเองก่อนก็ได้มั้ง อ่ะเนี่ยสภาแปะมาละ
ยา ฮะ
อุ้ย
ยา เออ แกะไว้ เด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 
โอ้โห รีเลือดรีเลือด
โอ้ยไม่ใช่คนอยู่ว้า
เดี๋ยวกระโดดกระโดดทีนึงกระโดดทีนึงตัววาร์ป
เฮ้ย ไอ้ใบนี่ว้าไอ้แมลงวันหัวเขียวว้า เออ
กระโดดกระโดดทีนึงตัววาร์ป
ของมีคมก็เอาพี่ไม่ลงครับน้อง ว้า ปลานข้อศอกป่ะเจอไปสิโดนไปสิหรอ
อ่าหยิบ
แกเป็นใครซึ่งเด็กกาเขามาที่นี่
อุ้ย
ฉันชื่อกลั้นกล้วย ฉันมาตามหาพ่อ พ่อฉันชื่อภูผา ภูผาน่ะ น่ารู้จักหรือเปล่า
คุณครับผมซ้อมกันอยู่ครับ
มัวแต่เล่น
อะไรนะครับ
<laughs> เมื่อคืนนอนดูก้านกล้วยมาด้วยอะดิ
อันนี้ผมซ้อมกันอยู่ครับ
วันนี้ต้องหลอนอะไรเกี่ยวกับก้านกล้วยเยอะแน่เลยอะ
อ๋อพอดีว่าผมมาเล่นกับคุณยูครับคุณยูชวนมา
อ๋อโอเคมาคนอยู่ใช่ป่ะโอเค
ใช่ครับ
เอาเลยไหม
มาด้วยกันหมดเลยครับ
เราเปิดก่อนเราอาจจะได้เปรียบ
แบ่งทีมกัน
งั้นแบ่งทีมเลยแล้วพี่ซบอ่ะ
เปิดเลยปะล่ะ ยา
อืมยังสอบไม่เสร็จมั้ง
ฮะ วะ วะ ยะ เออ เฮ้บ
ดุย
เฮ้ย แกเป็นใครมาตีตูดฉันไอ้ใบนี่
อ้าวไปตีน้องอีกเวรกับ
ดุย
เออ
ดุย
ดุยโว้ยไม่ใช่ดุยนี่นะ
อย่าทำผู้หญิงอย่าทำผู้หญิง
นี่เออ สวย เฮ้บอุ้ยแกทำพี่เชฟคนยูของฉัน แกโดน ชะตาแกขาดแล้ว พลังแห่งป๊อกกี้จะลงทันแก จะลงทันว้าขอลงทันหน่อย เฮ้ย ว้า ยะ เหม่งกระจายไปดิ
แบ่งทีมแบ่งทีม
กลัวละสิกลัวละสิว้าว ว้า <laughs> ว้า
อ่ะแบ่งทีมกันก่อน
แบ่งทีมแบ่ง
ได้ครับคุณยู
เดี๋ยวนี้ลูกน้องอีกคนหนึ่งกูมา
ทีมแบ่งทีม
อุ๊ยขอโทษขอโทษครับขอโทษ
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
มีเดี๋ยวนะ มี แบ่งเป็นทีมมีสภาเบบมียูมีเดยเดยมีสภาแปะของสกายมี กายสมายสโจ้สามคนเองเหรอ
ใช่ครับมาน้อยแต่มานะนะครับ
มาน้อยแต่มานะ
นี่
มาทำไมล่ะจ๊ะถ้าจะมาน้อย
มาน้อยแต่มาน้องน้องลีไอ้นี้ก่อน ลี
นี่เดี๋ยวรีให้นี่เดี๋ยวรีนี่เดี๋ยวรีให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวรีให้แล้ว
ๆว้า ว้า ว้าไอ้สกายไอ้ใบนี่นี่
รี
ไปเบสไม่ได้นะ
ว้า นี่ล่ะ
เฮ้ยเอ้ยเอาแล้วว่ะ
เอ้ยไปแลกกับวันไปแลก
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเหรอโห
เอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ
แน่นอนแก
เปิดเลย
มาดิ
เธอ เอากูไม่ดิ เออ
รู้จักโฮเซนเปล่ารู้จักเปล่า
โฮเซนไม่รู้จักแต่เดี๋ยวแกได้รู้จักยงเลน
คุณยูรู้จักเปล่า
โอ้เสร็จอีกแล้ว
ยงเลนลงเย็นว้า
นี่ไง
เหม่งกระจายแน่เหม่งกระจายแน่
นี่ไง นี่
เหม่งกระจายแน่
นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไง
นี่ไงล่ะลุยเลยค่ะพี่สภาเบบลุยคนละมือคนละไม้ เออ อียะ ฮะ เออ เออ สวยพี่สภาแปะลุ่ม เออสกายสกายสกายมากกว่ามั้ง สกายมากกว่ามั้งเดี๋ยว ยะ เฮ้อ เฮ้อ ลุมเลยค่ะพี่สภาแปะลุมเลยลุมเลยยะพี่สภาแปะไปนะ หัว
นี่ไง
นี่ไงล่ะ
ดื้อดื้อ
สกายสกายเออ เออ
ดื้อดื้อ
สกาย
ดื้อดื้อ
สก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ดื้อดื้อเอ้ย
เออ ไอสกาย
ไงฉอหัว
นี่ไงล่ะเฮ้ย
ดื้อดื้อ
นี่ไงล่ะ
ดื้อดื้อ
เฮ้ย ไอ้พวกนี้ บูเฮ้ย แค่ฉันเล็งแกแกก็ตาลอยดิแกมันอ่อนแอ ในสกาย นี่ดีมากกว่าสกาย ยะ คือเอ้ย
เย
สวย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
็ด
สวย
ก็มาดีค่ะ
ก็มาดิค
ไปู
บ
ก็มาดีค่ะ
ก็มาดิคูบสกาย ว้าวเด็ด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 
ค่ะไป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 
เฮ้ย
นี่ไง
อี
นี่ไง
แหมอันนี้ก็
อี
นี่ไง
ตาโจตาโจอะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นี่
อียะ โดนไงล่ะเฮ้ยเฮ้ย
นี่
ตอน
เฮ้ย
นี้เขาซ้อมอยู่ครับ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
นี่ไง ขอ
<laughs> นี่อะไรเนี่ยก็ไปหลบเขาเนี่ย
ว้าไอ้บอยนี่ทำไมมันผิวจังวะ
อยู่ข้างหลัง
อียะ ต้องสู้ เออ คือ พระ
อุ้ยตีน้องชิบหายตายเลย
ว้า ไม่นะ ฮึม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  ฮึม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  ซาวปากมาเลยขี้เกียจไปหามาใส่
เธอโดนฉันแน่ฝากไว้ก่อนเถอะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ๊ย
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
เฮ้ยมืออ๋อเอายิง taser ด้วย
โอ้
เอ้ย
แก อียะ อุ้ย
อุ้ย
อะไรนี่
อุ้ยทำน้องทำน้อง
เกโดคือเดโบเกนฮันสเบ
เอ้ยเอ้ยโอ้โห
นี่ไงล่ะ สาแก่ใจข้านัก
บอกเลยเอาจริงเอาจริง
เอาจริงเหมือนกันโว้ย เปิดอันติพลังการปานบล็อกกี้ปานปุ๊บปิ๊บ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  บอกแล้วครับ ถ้าพี่เปิดอันติอ่ะมันจะโหดแล้วน้องๆจะหนาว เพราะพี่เอาจริง เพราะพี่เอาจริง
โอ้ย
สวยไงล่ะ
หมายทะลุเหรอพี่
หมีเหรอ หมี
ใช่เจซีเกินไปยังไม่ได้ต่อยสักแอะเลยง่วงแล้ว
เออ รวมเลยค่ะ รวมล่ะ
โอ้ใจเย็นดีๆใจเย็น
นี่ไง ยะ ฮ่า
ดีๆฟาดยับอ่ะเพื่อพวก
อุ้ยฉันลืมเอาแหละ <laughs> ฉันต่อให้หรอกนะ ฉันต่อให้ก่อนอย่าฉันเลยไม่เอาไม้ขึ้นมามาสิมาสิ
จะเอ๋
นี่ไงล่ะเฮ้ย
อุ้ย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 
โดนถีบลงไปอ่ะ พลังฝ่าเท้าอ่ะรู้จักไหม ยะ สวย
หมายทะลุ
เฮ้ยเอาไม้ออกมา เอาไม้ออกมา ฮ่า
จะเอ๋ ไปแล้ว
ไอ้พายนี่ฉันโดนลอบโจมตี
เข้าเขาไปอ่ะ
ซาบเราเปลี่ยน
เปิดต่อเลยเดี๋ยว
เฮ้ยนี่ล่ะหมัดเคลี้ยงควายควายล้มไปเลยล่ะอุ๊ยไม่ได้ด่านะนี่แน่ นี่แน่ตายจริงหรือเปล่าตายจริงหรือเปล่า
โอ้ย ตามเนื้อขึ้นแขน
ลุกขึ้นมาดิก็ลุกขึ้นมาดิ กลัวละสิ
หนีแล้วหนีแล้ว
หนีทำไม
เออ
แกโดนฉันแน่ล่ะ
ไป
เฮ้ย
เปิดไปดิเปิดไป
จริงแล้วไปจริงแล้วเดี๋ยวไม่
นี่ไงล่ะ
ดิเปิดไปดิ
ได้นอน
สวยนะเว้ยสวยนะเว้ย
สวัสดีครับ
อ๋อ
เออ
ครับพี่
สวยนะเว้ย
ดุยหยอ
ดูเยอะ
นี่ล่ะ
ดุยหยอ
ไม่ได้ดุยโว้ยดุยโว้ยนี่ล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยดุยดุย
ไม่ดุยโว้ยบังอาจนักนี่ล่ะ ไป
ดีเฮ้ยเฮ้ยช็อตเตะซ้ำช็อตเตะซ้ำ
อุ้ยไอ้ ไม้ โอ้ยโอ้ยหมัดดูดนะหมัดดูดนะ
เอ้ย
อย่าลุกอย่าลุก
สกิลโยงสกิลโยง
อย่าลุกอย่าลุก
ไอ้นี่
นี่ไงตอบกลับ
แกทำอะไรฉันวะแกซ้อม
อุ้ย
อดี
ฉันเหรอ
ตีน้อง
คุณยูเอาอีก
นี่ไงล่ะ
เข้าใจว่าแถวเนี้ยตะกายตึงอ่ะรู้จักอ่ะ
แล้วฉันกลับมา
ไอ้ไม้หากูกำลังจะขิงดุยๆเลย
แกโดนฉันแน่
ตีกูตายซะ
เสียทรงอีกอะ
นี่ไงล่ะ
เสียทรง
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยมันเอาคุณยู นี่ไง
อีเอา
เอาก็ไม่ดิ
เนี่ย
นี่ไง
ป๊อก
ได้ไฮไลท์ไปทำแล้วเนี่ย
ให้สองเลย ให้สองเลยให้สองเลยมาดิ
ป๊อกกี้ฉันมันแข็งแกร่งกว่าของแกอ่ะ
นี่ไง นี่ไง
นี่ไงล่ะ ตัวโยกไปละนี่ไงล่ะเฮ้ย
ดุยดุย
เป็นไงล่ะ <laughs> รู้จักถึงพลังฉันหรือยัง
เฮ้ยตีกันเองเลย
ฮะรู้จักพลังฉันหรือ เดี๋ยวสงบศึก
นี่
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไหมสงบศึกไหม
มาอะไรนะ
สงบศึกเปล่า
ได้หมดอ่ะ
ฮึใครจะสงบศึกแกเราไม่มีทางโอ๊ย
โอ้โห มันเอาอ่ะมันเอาอ่ะ
อุ้ยอุ้ยโดนคุณดู
เข้าใจปะว่าพี่อะของจริงโอเคอะ
ไอ้ฟ้านี่ ถีบให้เลยล่ะ
มันเอาอ่ะ นี่ไง
โอ๊ย
เดี๋ยวมา
ว้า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  เดี๋ยวก่อนไอ้บ้า
มาดี
ร่วมมือกัน
นี่ นี่ไงล่ะร่วมมือเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย นี่อ่ะ
โอ้ นี่ไงล่ะ
Nope.
นี่ไงล่ะ
นี่ไง
นี่ไงล่ะ
Nope. นี่ไง
โอ้ย โอ้
นี่ไง
ร่วมมือกันไหมครับร่วมมือกันไหม
ไม่มีทางไม่วันโว้ยไม่มีทางนี่ไงล่ะร่วมมือไหมล่ะ
ร่วมมือกันไหม ไม่ร่วมด้วย
คิดว่าร่วมมือไหมล่ะ นี่ไงล่ะ ไปไปไป อือตีสิวะลา นี่ไงล่ะหื เออไม่ดิ
อุ้ยอุ้ย
ต่อเลยล่ะต่อเลยปะล่ะ หืสกาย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 
เฮ้ยมันม้วนตี
ยะ
โหดเกินไปแล้ว
แน่นอนครับ พลังปานพี่มันแบบกระบวนท่ามันเยอะเฮ้ยฟ้าจะตกแล้ว
เอ้ยตีตกเอาให้ตกเอาให้ตกเอาให้ตกนะเอาให้ตกนะ
เฮ้ยเดี๋ยวตก
เอาให้ตกน้ำ
ตกไปเลยสิตกเบะเบะเบะเฮ้ย
เอาให้ตกน้ำไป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 
เฮ้ยไอเจ้ จำชื่อพี่ไว้ครับน้องๆพี่อะเดยเดยเป็นตำนานผู้รอดชีวิต <laughs> เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าไก่ก็ว่ายน้ำเป็นว่ายว่ายตกน้ำไปเลยสิว่ายเฮ้ยแกเราโจมตีฉันเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
นี่แน่
เดี๋ยวทำผมตกเรือผมเอา
อ้าวนั่นเจ๊ตะขบนี่หว่าเล่นกับใครวะน่ะ แป๊บ
ไงล่ะไงล่ะตกโอ้
นี่ไงไม่ต้องเกิด
พูดยังไม่ทันจบเลย
ทำล้อตกเรือกว่าจะว่ายน้ำมาได้
สมควรโดนแล้วล่ะ
อี อ
<laughs> มันสะสมมันสาแก่ใจข้านัก
ี อี อี
ตกเรือไปเลยล่ะสิ
อี
นี่ไงล่ะ
นี่ไงล่ะ
มากเลยอะ
เออ
แล้วกูเซิร์งแค่นั้นแหละ
ว้าย
ได้ปะ
มันมานานแล้วเนี่ย
กูเซิร์
นี่ไงล่ะ
หนูเป็นแฟนคนนี้ได้ปะ
ทำไมดิว้าย
โอ้ยถามเขาเลยไม่เกี่ยวกับยู
อะไรนะครับ ได้ครับถ้าเกิดใจยอมรับในตัวผมอะ
เออ ไม่ดิ
แต่ไม่ขายพวงมาลัยนะ
วิ่งหนีไปเลยละสิ
ผมไม่พาใคร
วิ่งหนีไปเลยละสิว้าย นี่ไงล่ะเด็ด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  ลงไปเลยสิลงไปเลยสิ
ผมมีแต่มอไซค์วิบากร้านค้านะครับ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรฮะเมื่อกี้พูดว่าอะไรฮะอะไรดีๆนะเมื่อกี้ฮะฮะ
ไม่เป็นไรนะ
นี่ดิ พูดอะไร
อะไรอะเจ๊ถืออุ้ย
ขี่อะครับ
เอ้ยไม่ใช่โอ้ยไอ้เชี่ยติดมือ ถือว่าไม่เห็นหรือไม่เห็น
เจ๊โหดร้ายเกินไปหรือเปล่า
ไม่เห็นไม่เห็นมาอีกรอบหนึ่งแก้มือแก้มือ
ว้าว จะแก้มือกับพลังป๊อกกี้ยังไม่มีทาง
ป๊าบ
ป้าม นี่ไงล่ะ
ป๊าบตรงนี้ป๊าบ
เอ้ยเพีย เพีย
รับปั๊บ
อ่ะ ยะ
ขอทีเดียวทีนี้สุดท้ายหลับแน่นอนนี่เป็นไงล่ะโคตรแมน
โอ้ เฮ้ย
เอ๊ะ
ดื๋ยดื๋ยใจเย็นดื๋ย
เฮ้ยดื้อติดตายเลย
เดี๋ยวโดนทีเดียว นี่ไงล่ะแกก็ตบตบตายตามฉันไปเหมือนกันแล้วล่ะ
อันตีละ
อยู่
เฮ้ย
ดิด
นี่ไงล่ะ
โอเค
มามามา
นี่ไงล่ะ
นี่สกายหัวฟ้าอุ้ย
มาดีมาดี
ได้ ไอ้สกายบ้านี่ นี่ไงล่ะ <laughs> มารุมมาสุม
อ้าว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 มีคนเล่นหมัด
มารุมมาสุม แล้วฉันจะเป็นผู้เหลือรอด
มาดิครับ โอ้ย
นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะกระเด็นปิ้วไปเลยล่ะ เออ ว้านี่นะ ยะ ให้มันรู้สึกว่าใครเป็นใครแบบไหน <laughs> เอ้าแล้วเจตะปบเจตะปบ
สวัสดีครับเธอ
เฮ้ย ไม่
แหม
ไอเจ้าวายนี่ผีเข้าแล้ว
เบาได้เบานะคุณสุรเชษฐ์อ่ะ
น่ากลัว ไอ้วายนี่ ผีเข้าได้ละ อย่ามาใกล้ฉัน ไอ้วายนี่
ฮัลโหลครับผมอยู่ไหมครับ
เฮ้ย ไอ้เจ๊นี่คนไปเข้าวัดอ่ะ
กูอยู่ใกล้กูคันมากหรือไงฮะดุย
เจ๊
เดี๋ยวนี้มีไม้เล่นไม้เดียวเลยนะโลก
แน่นอนครับคนนี่อ่ะคนมันโหดตีโชว์ไปทีนึง
นี่ดุยดุยดุยนี่ดุยดุยดุย
คะ
นี่ดุย ดุยกูถามจริงนะเคยทำอย่างอื่นบ้างไหมนอกจากต่อยกับตีเนี่ย
โอ้ <laughs> เคยค่ะ
ถามจริง ไปทำงานทำอะไรกับเขาบ้างไหม
เคยสิ <laughs> อยู่นี้มันไม่เสียตังค์อ่ะ
อยู่นี้ไม่ได้นะ
<laughs> อยู่ในนี้มันไม่เสียเงิน
เราไม่เสียเงินแค่เราลงมาที่พื้นก็เสีย2,000แล้วลูก
ใช่ก็แค่2,000ค่ะแต่ว่าถ้าไปอยู่ที่อื่นแพงกว่าอ้อ
อ้าว
โอเคปะ
ไอ้บอยนี่นี่
แล้วคือกูคุยกับน้องเขาอยู่ไง
<laughs>
ขอโทษขอโทษพี่
วายโดนดุวายวายวาย
นู่นเรามึงไปหาแฟนมึงอะไป นี่แล้วไปถ้าว่าตังค์หมด2,000 2,000แล้วตังค์ไหนกินน่ะลูก
ก็ไปทำงานค่ะ
อ๋อไปทำงานแล้วไปทำงานนั้นหนูมีรถยัง
ใช่ มีแล้วค่ะ
มีบ้านยัง
อืมมันมีบ้านด้วยเหรอคะ
หาเองสิถามทำไมล่ะ
นี่ล่ะกลัวเหรอกลัวเหรอเฮ้ยบายดิ
เออกูโดนอีกแก นี่ไอชื่ออะไรผมเปลี่ยนชื่อได้ไหมกูชื่อมึงเรียกยากยากว่ะ
มวยล่ะ
ชื่ออะไรนะดึกดำดุย
<laughs> ดื้อดื้อ
อ๋อดุยดุย เพราะว่าเธอน้ำมันคีมิโนโตะ เธอว่าทำให้ใจหวั่นไหว ใจเจ๊มันหวั่นมันไหว ไม่รู้มันเป็นยังไงทำไมหัวใจมันอย่างเป็นงั้นถูกปะวะ นี่โอ้เจ๊ให้เจ๊ให้เดี๋ยวเจ๊ให้นี้กันหนึ่งอะไรวะ เป็นไงน่ารักชะมูเลยอือ นี่ดูกัญชาไม่ได้โลกไปขำจังวะ เอาทีนี้หนัก นอนบ้างนะลูกพักผ่อนเยอะๆนะเราอ่ะเริ่มไปแล้วนะ ดูเขาใส่เสื้อ นี่หนูอยู่เท่าไหร่นะ
อายุ18ค่ะ
18เหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อ โอ้ยอายุไม่ห่างกัน อายุไม่ห่างกันเท่าไหร่
เจ๊เท่าไหร่คะ
79 ย่าง 25
ใช่ไหมคะเชฟคุณพี่อยู่
ยังพูดไม่จบ19ย่าง 25เอาขำอะไรก็19ไงเมื่อ3
นะ
ปีที่แล้วอะไรก็
เฮิม ว้าย เอาเจเจจะเอาเหรอ ตีซัวเออ เออ
เฮ้ยเอาว่ะเอาเรื่องว่ะ
ว้า
เอาเรื่องว่ะ
นี่ไงล่ะถีบสวนไปละเจ็บหัวคอละสิ เฮ้ยปานป๊อกกี้จงสถิตอยู่กับนี่นี่ล่ะนี่ล่ะ เออช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยนี่ล่ะ เจเจ อืม เออ เออ อืม
อยู่คุยด้วยแล้วนะไปซะแล้ว อ้าวฟื้นแล้วเหรอ
นี่อ่ะ
โอ้ my god โอ้กูโดนแก
เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะเจ๊ไปนอนก่อนโอ้
บายบายค่ะเจเจ
เออนอนไอซีไม่นอนโอทีโลกฮัลโหล
เอา
ไม่บ้านค่ะเจ๊เจ๊ อ้าวเซิร์งกูแก
เจ๊เมาอ่ะ
อะไรนะกูจะหลับไม่ได้เมา
เอา
มันบ้าอะไรเฉยๆก็เมา
เมาไม้ดีๆยังไงคะ
โอ้โห หนูยังไม่ได้ตีเจ๊สักรอบเลยลูกฮัลโหล
เดี๋ยวก็ตีอยู่นะ
คุณอยู่ไม่ไปเหรอ
ถ้าตีเหรอหรือว่าสะกิด
ใช่
เนี่ยมาจิ้มฟันกับสะกิดใส่หรือเปล่าอ่ะ
นี่แหละค่ะทั้งหมดของวัน
โย ไอ้นี่ไม้
รู้สึกว่า
โอ้
อยู่ในวอร์โซนสนุกมากกว่าไปหาเงินซะอีกเหมือนเราจะเจอทางที่น้องเด็กชอบแล้วนะคะ
ก็มาดิคิดว่าไม้น้ำเงินแล้วมันดู
น่าจะเป็นสงครามนั่นแหละเยอะคนมันโหดอะเนาะอะไรแบบนี้มันก็ต้องชอบอยู่แหละ
เท่เหรอฮะ ไม้น้ำเงินอะ มาดิ มาดิมาดิ
ไม่เรียวขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูแล้วก็ติดตามการสู้ชีวิตของน้องเด็กๆอยากบอกว่าทุกๆการติดตามทุกๆวิวทุกๆคอมเมนต์มันเป็นกำลังใจให้ไม่เรียวได้ดีมากๆเลยค่ะ
โทษ โอ้คุณอยู่ ได้หมด ได้ โอ้ยได้หมด ไม้กับหมัดอะ
ขอบคุณนะคะทุกคน ไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะบ๊ายบาย